สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูกวางเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆทำแบบเสริมทักษะอนุบาลสอง หลังจากที่เมื่อวานเราได้ร่วมกิจกรรมวันภาษาไทยกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราเข้าสู่โหมดการทำการบ้าน แบบเสริมทักษะต่อจากเมื่อวานที่คุณครูได้อัพคลิปลงไปนะคะ เป็นคลิปหน่วยที่ หก สุขภาพดีมีสุขหน้า สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสี่ วันนี้เราจะมาทำหน้าที่ สี่สิบห้า ถึงหน้า สี่สิบแปด อ่ะ จับเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฝึกทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลย เด็กๆจะได้เก่งกันทุกคนนะคะ อ่า เปิดไปเลยค่ะ อ่า สำหรับหน่วยที่ หก ของเรานะคะ เด็กๆ ก็เราจะมาทำต่อเลยหน้า สี่สิบห้า ถึงหน้า สี่สิบแปด วันนี้เราจะทำจนจบหน่วยที่ หก เลยนะคะ สำหรับแบบฝึกเสริมทักษะอนุบาลสองให้เด็กๆเตรียมไว้เลย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นชุดเสริมทักษะที่คุณครูได้ให้ไปเป็นแผ่นต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็เป็นชุดเดียวกัน อ่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ หน้าที่ สี่สิบห้า สุขภาพดีมีสุข เราจะมาเรียนเรื่องการขับถ่ายฝั่งซ้ายมือ เข้าห้องน้ำก็จะเจอชักโครกนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือ เราก็จะล้างมือนะคะ ซึ่งก็จะมีบางคลิปวิดีโอนะคะ ที่คุณครูสอนวิธีการล้างมือไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้ให้เด็กๆโฟกัสที่อะไรคะ ฝั่งซ้ายมือก่อน ฝั่งที่มีชักโครก แต่เราจะไปดูกล้วยไม้กัน กล้วยไม้คือภาพที่อยู่ในกรอบตรงนี้นะคะ เราเรียกว่ากล้วยไม้ บ้านเด็กๆคนไหนมีกล้วยไม้ไหมอ่าสำหรับกล้วยไม้ วันนี้กล้วยไม้นะคะ จะมาออกดอกบนกระดาษใบงานของเด็กๆแล้ว ทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษต่อกันเลย สำหรับวันนี้คุณครูจะสอนคำศัพท์คำใหม่ นั่นก็คือคำว่า orchid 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 นะคะก็คือ O R C H I D orchid กล้วยไม้ ทีนี้ให้เด็กๆคัดตามรอยประนะคะ O R C H I D อ่า orchid กล้วยไม้ ต่อกันเลยค่ะ O R C H I D orchid กล้วยไม้นะคะอ่าฝั่งขวามือของเด็กๆจะเจออะไรคะ นี่ อะไรเอ่ย รูปอะไรคะ คำศัพท์ที่เมื่อวานเราเรียนไปแล้ว จำได้ไหม O R A N G E orange แปลว่าส้มนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เด็กๆมาฝึกเขียนกันเลย O R A N G E orange ส้ม ต่อไปค่ะ O R A N G E orange ส้ม สำหรับคำศัพท์ใหม่ของเราวันนี้คือ orchid กล้วยไม้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกท่องคำศัพท์นะคะ เราจะได้รู้จักคำศัพท์เยอะๆ แล้วก็จะได้เก่งๆภาษาอังกฤษทุกคนเลยต่อหน้าต่อไปเลยค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้านี้แล้วนะคะ หน้าที่ สี่สิบหก ก็จะมีเลข สี่ กับเลข หก อยู่ ในหน้านี้จะมีคำศัพท์อยู่สองคำที่เราเคยเรียนมาแล้ว คำแรก orange orange O R A N G E orange ส้มนะคะอ่าขออีกรอบค่ะ orange ส้ม แล้วก็คำที่สอง octopus octopus ปลาหมึก O C T O P U S octopus ปลาหมึกนะคะอ่าให้เด็กๆติดตัวให้เด็กๆตัดตัวอักษรนะคะ มาปะติดลงในช่องว่าง แล้วไปฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งสองคำ orange ส้ม octopus ปลาหมึก ให้เด็กๆไปฝึกอ่านจะได้จำได้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดกระดาษที่เป็นตัวอักษรที่อยู่ข้างล่างนะ ตรงนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นตัว O เด็กๆก็ตัดตัว O มาใส่ในช่องที่เขียนตัว O แบบนี้เป็นต้นนะคะหน้านี้คุณครูก็จะให้เด็กๆไปฝึกทำแล้วก็ให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ โอเคไหมอ่าคุณครูเชื่อว่าเด็กอนุบาลสองเก่งทุกคนแล้วก็ทำได้แน่นอนนะคะอ่าเปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ สำหรับหน้าที่ สี่สิบเจ็ด อ้าว เจออะไรคะ พยัญชนะแล้วก็สระนะคะ นี่ไง อ่า คุณครูขออนุญาตซูมนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนตามรอยประเนาะ แล้วก็ไปฝึกอ่านกัน เราจะมาเริ่มจากสระก่อน อ่ะ ดูฝั่งตัวสีเขียวนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือ อา อา อี อี อือ อือ อุ อู เด็กๆอย่าลืมด้วยนะคะว่าสระแต่ละตัวเขียนยังไง ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆฝึกอ่านแล้วก็เขียนไปทีละคำนะคะ คำแรก อ อา อา อ อา อา คำที่สองค่ะ อ อี อี อ อี อี คำที่สามค่ะ อ อี อี อ อี อี ต่อไปค่ะ อ่า คุณครูขอลบก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเขียนเพิ่มตรงนี้นิดนึง อ อี อี ต่อเลยค่ะ อ อือ อือ อ อือ อือ ต่อไปเลยค่ะ อ อือ อือ อ อือ อือ นะคะ ต่อไปค่ะ อ อุ อุ อ อุ อุ คำต่อไปค่ะ อ อู อู อ อู อู ทีนี้เราเราลองมาอ่านพยัญชนะฮอนกฮูกผสมสระกันดูนะคะ แล้วเราก็จะเขียนไปพร้อมกันเลย เด็กๆทางบ้านพร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ คำแรก ฮออะฮะ ฮออะฮะ ต่อไปค่ะ ฮออา ฮา ฮออาฮา ต่อไปค่ะ ฮออิ ฮิ ฮออิ ฮิ ต่อไปค่ะ ฮออือ ฮี อ่า ผิดแล้ว อ่ะ ขอใหม่ ขอใหม่อีกรอบนะคะเด็กๆ อ่า ฮอ อี ฮี ต่อไปค่ะ ฮอ อึ ฮึ ฮอ อือ ฮือ ฮอ อือ ฮือ นะคะ ต่อไปค่ะ ฮอ อุ ฮุ ฮอ อู ฮู เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยประหน้านี้ เสร็จแล้วเราจะไปต่อกันที่หน้า สี่สิบแปด ค่ะเด็กๆ หน้าสุดท้ายจำได้ไหม อันนี้คืออะไร ไหนใครจำได้บ้าง ยกมือหน่อย อ่า ทีนี้เด็กๆเคยเห็นไหม ตัวเนี้ยลักษณะคล้ายตัวอะไรเอ่ย จำได้ไหมคะ Octopus นั่นเอง Octopus O is for octopus ตัว O ขึ้นต้นเนี่ยก็ตัว O นะคะก็สำหรับอะไร ปลาหมึกนั่นเองนะคะ Octopus Octopus O หน้านี้ให้เด็กๆไปเขียนตัว O ตัว O เขียนยังไง เหมือนอะไรคะ เหมือนไข่ เหมือนเลขศูนย์นั่นเองตัว O อ่า ตัว O O หน้านี้ให้เด็กๆเขียน O ตามรอยประและอ่านออกเสียง Octopus Octopus เด็กๆพูดช้าๆนะคะ Octopus ปลาหมึกนั่นเองนะคะ หน้านี้คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเขียนสวยๆแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ เขียนชั้นให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน ก่อนลากันไป ฝากไว้นิดนึงนะคะเด็กๆ อย่าลืมส่งการบ้าน อย่าลืมเช็คชื่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ คุณครูเป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็คิดถึงมากๆเลย หวังว่าเด็กๆทุกคนจะเป็นเด็กดีเหมือนตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ